ท่านเงินทุกคน นี่คือชุดใหม่ที่ผมให้ท่านนะ เนี่ยชุดนี้แหละที่ผมให้ท่าน อุ๊ย น้ำ ท่านเงินครับ ท่าน ทำไมท่านมาอยู่ตรงนี้ครับ
ข้ามาหาเจ้านี่แหละ
มาหาผมเหรอ แล้วเป็นอะไรครับท่าน ทำไมท่านมานอนอยู่ตรงเนี้ย
ข้าบาดเจ็บหนัก
บาดเจ็บ ท่านโดนอะไรครับ ใครที่ทำร้ายท่านได้อีกในโลกแห่งเนี้ย
ถึงจะเก่งเท่าข้า
ผมสามารถเก่งแบบท่านด้วยเหรอท่าน
ใช่ แต่เองต้องอายุยืน
อ๋อครับ
ต้องไปกินว่านอายุยืนก่อน
ท่านจะโชว์วิชาแปลงกายนะทุกคน
ข้าฝากเองด้วยละกัน
ครับ
ข้าต้องพึ่งเองแล้วตอนนี้
ครับท่าน เฮ้ยทุกคน หายไปจริงๆด้วยทุกคน สวัสดีครับ ผมไรเฟิลนะครับ ทุกคนวันนี้เนี่ยผมจะขึ้นไปหาท่านเงินนะทุกคน วันนั้นเนี่ยผมได้ไปเจอกับท่านเงินมาแล้วนะ หลังจากที่ผมถูกลูกศิษย์ไอ้โผนเนี่ยไล่มานะ ผมก็ได้ไปพบกับท่านแล้วท่านเนี่ยได้ให้ผมเนี่ยลงไปเอาของบางอย่างมาให้ท่านนะ ผมเนี่ยไม่สามารถที่จะเปิดเผยได้ก็ต้องขออภัยทุกคนจริงๆนะ คือท่านเงินบอกว่าให้เก็บเป็นความลับแบบสุดยอดเลย ห้ามแพร่งพรายให้ใครรู้เด็ดขาดเลย ผมก็ตามอันนี้เลยนะ ถ้าอะไรที่ผมทำได้เนี่ยผมก็จะทำนะ เพราะเป็นการตอบแทนท่านเงินที่เคยช่วยผมมาไว้ครั้งหนึ่งนะ แล้วก็เป็นบุญคุณครั้งยิ่งใหญ่เลย ที่ได้ช่วยผมเอาไว้ก็ผมเนี่ยก็เลยจะตอบแทนบุญคุณครั้งนี้ให้สะสมเลย ก็โอเค เดี๋ยวผมเนี่ยขอตัวออกเดินทางไปหาท่านเงินก่อนนะ ผมเนี่ยได้ให้ชุดใหม่กับท่านเงินไปแล้วด้วย เผื่อทุกคนยังไม่รู้นะ ท่านเงินเนี่ยได้มอบชุดเก่าของท่านเนี่ยให้กับคนไร้บ้านไปนะ เป็นคนอยู่ในป่าเนี่ย ถ้าทุกคนเคยดูคลิปเพื่อนนนท์เนี่ย ทุกคนจะรู้นะ ไอ้คนนั้นอะที่มันเคยใบ้หวยนั่นแหละทุกคน ที่มันบอกว่าอะไรนะ แม่ตะเคียนให้หวยมาอะไรเงี้ย ก็ไอ้คนนั่นแหละ ที่บอกว่าถูกแม่ตะเคียนเข้าฝันแล้วให้หวยมา นั่นแหละ ท่านเงินเนี่ยเป็นคนมอบชุดให้มันไป ผมก็เลยได้นำชุดเนี่ย ผมเนี่ยได้ให้เอาไปแล้วนะ ตอนนี้ท่านเงินก็น่าจะใส่อยู่แหละ ได้ให้ใหม่ไปละ ก็โอเค เดี๋ยวผมเนี่ยขอตัวออกเดินทางก่อนเลยละกัน เพราะตอนนี้เนี่ยมันสายมากแล้ว มันเริ่มร้อนมากขึ้นเรื่อยๆแล้ว ช่วงนี้เนี่ยร้อนมากเลย ก็ก่อนจะรับชมคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ โอเคทุกคน ก็ อากาศวันนี้เนี่ยร้อนมากเลยนะร้อนแบบร้อนแห้งมากเลย อันนี้มันต้นมะกอกเนี่ยทุกคน นี่มะกอกแต่ไม่รู้ว่ามันเป็นมะกอกมันหรือมะกอกเปรี้ยวนะ ทุกคนเนี่ยเคยกินมะกอกกันหรือเปล่าก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะว่าอร่อยหรือไม่ ที่ผมเคยกินเนี่ยมันก็อร่อยนะเป็นมะกอกน้ำอ่ะ จิ้มกับพริกเกลือเนี่ยคือแบบรสเด็ดมากนะทุกคน หวังว่าท่านเงินเนี่ยจะรอผมอยู่ตรงที่เดิมนะ ไม่ใช่ตรง ที่ท่านยมอยู่นะทุกคน แต่เนี่ยมันเป็นที่ใหม่ ที่ท่านเงินเนี่ยได้มา ตั้งหลักปักฐานเอาไว้ที่นี่นะ หวังว่าจะรอผมอยู่นะผมไม่อยากมาเสียเที่ยวเพราะว่า มันเดินทางไกลมากเลยทุกคน ช่วงนี้เนี่ย บอกตรงๆนะทุกคนคือไม่ค่อยอยากจะเข้ามาในป่าสักเท่าไหร่นะ เพราะว่า ทุกคนเห็นอะไรนี่ไหม มันคือพวกใบไม้แห้งนะ แล้วก็ช่วงนี้เป็นช่วงที่แบบ ใบไม้มันร่วงเยอะแล้ว ไฟป่าเนี่ยมันเกิดขึ้นแบบเยอะมากเลย ผมเนี่ยกลัว อาจจะไปเจอไฟป่าแล้วอาจจะถูกไฟคอกได้นะ คือมันอันตรายมากนะเรื่องไฟป่าเนี่ยมันไม่ใช่เล่นๆเลยทุกคน ไม่รู้ว่าใครพิเรนหรือว่า เป็นแบบธรรมชาติหรือเปล่าที่ทำให้ไฟป่ามันเกิดขึ้น แต่ว่าการที่ไฟป่ามันจะเกิดขึ้นเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะทุกคน โอ้เดินมาเหนื่อยมากเลยทุกคน แบบเดินไปด้วยพูดไปด้วยนี่เหมือนร่างกายจะขาดน้ำ โอ้ยเหนื่อยจริงๆทุกคน ผมเนี่ยก็ดันเตรียมน้ำมาแค่ขวดเดียวนะทุกคน คือกะจะไปเอาไปให้ท่านเงินตั้งหน่อยไม่กล้าที่จะกินเลย ผมก็เลยตัดสินใจที่ให้ท่านเงินเสร็จก็พบท่านเงินเสร็จเนี่ยจะรีบกลับเลย <laughs> รีบกลับบ้านเลยทุกคนเพราะว่า ตอนนี้เนี่ยเหมือนร่างกายจะขาดน้ำนะ น้ำเนี่ยให้ท่านเงินไปดีกว่าเพราะว่าแถวนี้เนี่ย น้ำมันไม่มีนะทุกคน น้ำมันได้หยุดไหลไปหมดละ ผมมาถูกทางหรือเปล่า ถูกแล้วทุกคน นึกว่ามาทางผิดไม่ค่อยได้ขึ้นมาบ่อยนะผมขึ้นมาครั้งที่สองเลยมั้ง ท่านเงินอยู่ไหนทุกคน นั่นรอบที่แล้วผมมาหาท่านเงินตรงนั้นนะ เนี่ยตรงต้นไม้ล้มนะทุกคน ท่านเงินเนี่ยจะรออยู่ตรงนั้นนะทำไมวันนี้ท่านเงินไม่อยู่อะนะปกติท่านเงินจะอยู่ตรงนั้นนะรอบที่แล้วที่ผมมาแล้วท่านเนี่ยก็ได้นัดให้ผมมาตรงนี้นะเนี่ยท่านจะอยู่ตรงนี้ก้อนหินก้อนเนี่ยเอ้าไปไหนอะหวังว่าคงจะไม่มาเสียเที่ยวนะทุกคนเพราะว่าเดินมาไกลมากนี่ขวดน้ำยังอยู่นะผมเนี่ยเป็นคนเอาน้ำเนี่ยขวดนี้ให้กับท่านนะทุกคนขวดน้ำเนี่ยยังอยู่อยู่เลยเถาวัลย์พันขาทุกคนเกือบหงายท้องท่านเงินไปไหนอะเอาเดี๋ยวผมเนี่ยลองเดินวนรอบๆดูสักหน่อยเผื่อว่าจะเจอนะเอ้าทุกคนท่านเงินหายไปไหนอะคือปกติท่านเงินเนี่ยรออยู่ตรงนี้นะรอบที่แล้วที่ผมมาเนี่ยท่านเงินรออยู่ตรงนี้แล้วตอนที่นัดกับผมเนี่ยก็บอกให้มาที่เดิมนะผมก็มาที่เดิมแล้วเนี่ยทำไมท่านเงินเนี่ยหายไปหรือว่าท่านเงินจะไปหาน้ำหาอะไรหรือเปล่าโอเคเดี๋ยวผมเนี่ยผมว่าผมจะรอตรงนี้สักพักหนึ่งดีกว่าโอ้ยทุกคนเหนื่อยมากโอเคคือผมเนี่ยได้รอท่านเงินเนี่ยมานานมากแล้วรอไม่กลับมาสักทีนะผมก็เลยตัดสินใจที่จะเดินวนหาดูอีกรอบหนึ่งก็ไม่เจอเหมือนกันผมเลยตัดสินใจจะกลับบ้านแล้วนะก็เดี๋ยวมีโอกาสครั้งหน้าเนี่ยค่อยขึ้นมาหาท่านใหม่ก็แล้วกันไม่รู้ว่าท่านเงินเนี่ยไปที่ไหนนะไปทำธุระส่วนตัวหรือเปล่าเฮ้ยเฮ้ยโดนท่านเงินทุกคนนี่คือชุดใหม่ที่ผมให้ท่านนะเนี่ยชุดนี้แหละที่ผมให้ท่านอุ๊ยน้ำท่านเงินครับ ท่านทำไมท่านมาอยู่ตรงนี้ครับ
ข้ามาหาเจ้าด้วย
มาหาผมเหรอ แล้วเป็นอะไรครับท่านทำไมท่านมานอนอยู่ตรงเนี้ย
ข้าบาดเจ็บหนัก
บาดเจ็บท่านโดนอะไรครับ ใครที่ทำร้ายท่านได้อีกในโลกแห่งเนี้ย
พี่น้องร่วมสาบานของข้า เองต้องระวังตัวให้ดีนะ
ครับเอาแล้วท่านไปเจอกับ พี่น้องร่วมสาบานของท่านได้ยังไงอะ
ข้าไปตามล่ามัน ข้าได้ไปสู้กับมัน
ผมก็ขึ้นมาหาท่านนี่แหละผมไปตรงจุดนัดพบที่ท่านนัดผมไว้เนี่ยผมไม่เจอท่านเลย ผมไม่คิดเลยว่าจะกลับมาเจอท่านนอนบาดเจ็บแบบนี้นะเดี๋ยวผมไปบอกท่านยมให้ไหมท่าน
ข้าเจ็บหนัก ข้าขอหาที่พักพิงก่อน
แล้วนี่ท่านเนี่ยจะเดินทางมาให้ผมช่วยใช่ไหมท่าน
ใช่แล้ว
แล้วท่านสามารถกินยาได้ไหม ยาช่วยท่านได้ไหม
ข้าไม่รู้ ข้า กินแต่ว่าน
ว่านแล้วต้อง ที่ไหนเมียท่านเดี๋ยวผมไปหาท่านยมให้ไหมท่าน เดี๋ยวผมไปบอกท่านยมให้
โยมมันไม่ได้อยู่แถวนี้หรอก
แย่แล้วทุกคนก็ ท่านเงินบาดเจ็บนะเนื่องจากไปสู้กับพี่น้องร่วมสาบานอีกคนหนึ่งของพวกท่านนะ ท่านยมเนี่ยก็ไม่รู้ว่าอยู่ไหนด้วยผมเนี่ยไม่เจอท่านยมมาหลายวันละ ตั้งแต่ออกไปกับไอ้ยักษ์ครั้งนั้นนี่ไม่เคยเจออีกเลย
แล้วเอง มาจากไหนนี่
อะไรนะท่าน
เองมาจากไหน
ผมก็ลงมาจากเขานู่นเลยท่านผมเนี่ย
เองมาหาอะไรนะ
ท่านเงินท่านไหวเปล่า ท่านเอายาไหม เดี๋ยวผมเนี่ยจะลงไปนำยามาให้ ทุกคนเนี่ยกลับมาจะถึงหมู่บ้านผมแล้วนะ ถ้ากลับไปเอายาเนี่ยไม่น่าจะนานสักเท่าไหร่ โอ้ยทุกคน ทำตัวไม่ถูกเลย
ข้ามานอนพักอยู่ที่นี่ได้สักพักแล้วล่ะ
โอ้ยทุกคน
ก็ว่าจะทำยังไงดี
ผมก็ขึ้นมาหาท่านเนี่ยผมมานานแล้วผมเนี่ยได้ไปรอท่านตรงโน้นน่ะตรงที่ท่าน ได้นัดผมไว้อะ ผมไปรอนานเลยผมไม่เจอท่านสักทีผมก็เลยตัดสินใจที่จะกลับ ผมไม่คิดเลยว่าจะมาเจอท่านนอนบาดเจ็บอยู่ตรงเนี้ย ผมตกใจมากเลยผมก็ว่าชุดเนี่ยคุ้นๆเพราะผมเนี่ยเป็นคนให้ท่านเองกับมือเลย
เองต้องระวัง
ได้ครับท่าน
ไอ้นรสิงห์เนี่ย มันแข็งแกร่งมาก
อ๋อพี่น้องร่วมสาบานของท่านคนสุดท้ายนี่ชื่อนรสิงห์เหรอครับ
ใช่แล้ว แล้วไอ้ยมอะ ไม่รู้ว่าจะสู้ไหวหรือเปล่า ขนาดข้ายังยับเยินขนาดนี้
แล้วไอ้นรสิงห์นี่มัน ได้รับบาดเจ็บบ้างไหมท่าน
มันก็ได้รับนิดหน่อย
แต่ท่านโอ้โหผมว่าไอ้นรสิงห์นี่มันน่าจะแข็งแกร่งน่าดูเลยนะขนาดท่านเงินยังบาดเจ็บสาหัสขนาดนี้เลย แล้ว ถ้าท่านไม่รู้หรือว่าท่านสู้กับมันไม่ได้อะทำไมท่านต้องเสี่ยงไปด้วยอะ ท่านอาจจะทำให้ท่านยมเป็นห่วงได้นะ
ข้าไม่รู้
ถ้าท่านเป็นอะไรขึ้นมาแบบ เสียชีวิตอย่างเงี้ยแล้วผมจะไปอธิบายกับท่านเงินท่านยมยังไงอะ
ข้าไม่ตายง่ายๆหรอก
ตอนนี้ท่านยมอยู่ไหนผมก็ไม่ทราบเหมือนกันเลยท่านเพราะว่าผมไม่เจอหลายวันแล้วตั้งแต่ออกไปกับไอ้ยักษ์ครั้งนั้นอะ
มันก็อยู่กับไอ้ยักษ์นั่นแหละ
แต่ไม่รู้อยู่ที่ไหนไงท่านแล้ว ป่าแถวนี้มันใหญ่มากเลยไม่รู้จะไปตามหาที่ไหนเลย ผมได้ขึ้นไปดูตรงที่เคยพักอาศัยก็ 2-3 ครั้งแล้ว ไม่เจอท่านยมสักครั้งเลยท่าน หวังว่าท่านยมก็จะไม่เป็นอะไรนะ เพราะว่าขนาดท่านเงินที่แข็งแกร่งนี้ยัง พลาดท่าบาดเจ็บขนาดนี้เลย
ใช่แล้ว
แล้วท่านสามารถอธิบายได้ไหมว่า ไอ้นรสิงห์เนี่ยมัน รูปลักษณ์เป็นยังไงผมจะได้คอยระวังตัวไม่เข้าใกล้ไอ้คนแบบที่ท่านพูด
ลูกดักมาลักษณะ มันจะพันมือพันแขนพันขา พันไปทั่ว ข้าก็ไม่รู้เหมือนกัน
ตอนนี้ท่านต้องการอะไรไหมว่านแล้ว ท่านรู้ไหมว่าใครมีมั่งอะท่าน เดี๋ยวผมเนี่ยจะไปหามาให้ท่านเอง
ข้าไม่รู้ เลย
แล้วว่านที่ท่านใช้เนี่ย ท่านไปเอามาจากไหนล่ะท่าน หรือว่าต้องกลับไปเอาที่หมู่บ้านของท่านอย่างเดียวเลย
มันอยู่ใต้ดิน แกต้องดู รากของมันให้ดีๆไม่รู้ว่ามันอยู่ แถวนี้บ้างหรือเปล่า ข้าเนี่ยก็ พยายามหาดูทั่วๆแล้ว แต่ไม่เจอเลยสักนิดเดียวเลย เอ็งเจอบ้างหรือเปล่า
อย่าว่าได้เจอเลยท่านแค่ว่าเนี่ยผมยังไม่เคยเจอด้วยซ้ำผมเนี่ยไม่รู้จักมันเลยท่านต้องขออภัยด้วย แล้วท่านสามารถอธิบายได้ไหมว่า จะหามันได้ยังไงอ่ะเดี๋ยวผมจะไปหาให้ท่านเอง
เองไม่รู้จักหรอก หาเปล่า ก็เสียแรงเปล่าๆยังไงเองก็ต้องไปหา คนมาช่วยข้า
งั้นท่านไปอยู่กับผมก่อนไหมท่าน
ข้าจะรอเองอยู่ที่นี่แหละ
แล้วถ้าไอ้นรสิงห์มันตามมาล่ะท่านท่าน จะ ไม่แย่เอาเหรอท่าน
ข้ามีวิชาบังกายอยู่ ไม่ต้องห่วง ไปนะ เดี๋ยวข้าจะทำให้เองดูแล้วกัน ข้าจะทำให้เองดูนะ
ได้ครับท่านแล้ว
แล้วเองอย่าไปบอกใครนะ
ครับท่านเดี๋ยวผมเนี่ยจะรีบลงไปเตรียมของให้ท่านตามที่ท่านต้องการเลย
ข้าจะรอเองอยู่ที่นี่แหละ
ได้ครับ
เองต้องฝึก อีกหลายปี ถึงจะเก่งเท่าข้า
ผมสามารถเก่งแบบท่านด้วยเหรอท่าน
ใช่แต่เองต้องอายุยืน
อ๋อครับ
เองต้องไปกินว่านอายุยืนก่อน
ท่านจะโชว์วิชาแปลงกายนะทุกคน
ข้าฝากเองด้วยแล้วกัน
ครับ
ข้า ต้องพึ่งเองแล้ว ตอนนี้
ครับท่าน เฮ้ยทุกคน หายไปจริงๆด้วยทุกคน ท่านเงินท่องคาถาเสร็จ แล้วก็หายไปแบบ หายไปเลยอะ แต่ท่านน่าจะนั่งอยู่ที่เดิมนะทุกคน สุดยอดไปเลยคาถา ผมนี่ก็เคยใช้ครั้งหนึ่งนะแต่ใช้เป็นอุปกรณ์นะทุกคน ใช้เป็นอุปกรณ์อย่างหนึ่งที่ท่านอาจารย์ของเพื่อนผมเนี่ยได้ให้มาในการช่วยแปลงกายนะ ช่วยให้แบบพรางตัวได้ สุดยอดไปเลย โอเคผมรีบไปเตรียมของให้ท่านเลยดีกว่าท่านโอเคทุกคนก็ รีบเดินทางกลับดีกว่า รีบไปนำของมาให้ท่านนะ ผมเนี่ยจะไปนำยาปกติเนี่ยมาให้ท่านก่อนก็แล้วกันนะเพราะว่าการจะไปหาว่านเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะต้องไปถามผู้รู้นะว่าว่านเนี่ยต้องไปหามาจากไหนหรือว่า อาจจะต้องไปขอที่ท่านอาจารย์ของเพื่อนผมหรือเปล่า ท่านเนี่ยอาจจะรู้จักก็เป็นได้นะ ผมว่ารู้จักแหละแต่ไม่รู้ว่าท่านเนี่ยจะมีหรือเปล่า แล้วผมไปขอดื้อๆเนี่ย จะได้หรือเปล่าก็ยังไม่รู้เลยนะเพราะว่า ผมว่ามันน่าจะเป็นของที่มีค่าพอสมควรนะน้ำไอ้ต้นว่านเนี่ย โอ้โห ท่านเงินที่แข็งแกร่งขนาดนี้เนี่ยยังสู้ไอ้นรสิงห์ไม่ได้นะไอ้นรสิงห์เนี่ยก็คือศิษย์คนสุดท้ายนะก็คือพี่น้องร่วมสาบานคนสุดท้ายของท่านทั้งสามคนนะ โหทุกคนแย่มากเลย แต่โชคดีที่อยู่ใกล้หมู่บ้านนะคือท่านเงินเนี่ยต้องการที่จะลงมาหาผมพอดีเลยก็เลยเดินทางมาใกล้หมู่บ้านผมก็เลยมาเจอ ตอนนี้ก็จะถึงหมู่บ้านแล้วเดินไปไม่นานนะประมาณโลเดียว ก็จะถึงหมู่บ้านละ ก็ถ้าได้ยินเสียงรถหรือเสียงอะไรเนี่ย มันก็ไม่แปลกก็ต้องขอแต่ก็ต้องขออภัยด้วยเพราะมันอาจจะเป็นเสียงรบกวนได้นะทุกคน โอ้ผมแม่งขอโทษขออภัยด้วยทุกคนพูดคำหยาบนะแต่แบบ ขนาดท่านเงินยังสู้ไม่ได้แล้วท่านยมเนี่ย จะสู้ได้หรือเปล่านะ แล้วถ้าร่วมมือกันสองคนเนี่ยจะเป็นยังไง โอ้ตอนนี้อย่าเพิ่งคิดดีกว่าทุกคนเดี๋ยวผมเนี่ยขอตัวไปนำของมาให้ท่านเงินก่อนก็แล้วกันแล้วก็เดี๋ยว จะไปถามด้วยว่า ท่านเงินเนี่ยจะไปถามด้วยว่าไอ้ต้นว่านเนี่ย ไปหาได้จากไหนบ้างนะเดี๋ยวลองไปถามท่านอาจารย์ของเพื่อนผมดูนะก็คลิปนี้เนี่ยคงจะไม่มีอะไรแล้วนะก็ก่อนจะจากกันวันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจผมในทำคลิปต่อไปด้วยนะครับสวัสดีครับ